เอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาเล่นเกม Mobile Legends นะครับ
Let's fight, side by side. Mega kill! Don't be lazy, Leo. Run!
โคตรโหดเลยนะครับโคตรโหดมากเลย
Enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Side by side.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Request
Backup.
You can't run. Chase me.
ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ ตัวนี้สามารถที่ จะ
Don't be lazy, Leo. Run!
วิ่งไปมาแล้วก็สามารถยิงได้ด้วยนะครับ นี่พิเศษ
Chase me. Enemy has been slain. An ally has been slain. My tiger has been with me many years. Request backup. You cannot bear my wrath.
ตัวนี้พิเศษหน่อย
My tiger has been with me many years.
An ally has been slain.
You can't run.
Initiate retreat.
You can't run. Let's fight, side by side.
พวกนางเงือกนี่โหดมากเลยนะครับนางเงือกนี้
An ally has slain Lord.
Your team destroyed a turret.
You can't run.
Face me.
Launch attack!
Don't be lazy, Leo.
โอ้โหโหดมากเลย ไม่ตาย
Ally has been slain.
ไม่ตายครับไม่ตายไม่ตาย
An ally has been slain.
มันมีสองชีวิตนะครับมันเลยไม่ ตาย
Enemy has been slain.
เอาชนะแล้ว เพราะมันกำลังเพลินนะครับ
Victory!
เพลินจนชนะนะครับ นี่ครับผมได้ เอ็ม วี พี เลยนะครับนี่ คะแนนสูงสุดนะครับดูสิ อย่างนี้ต้องแชร์ครับวันนี้ นะครับ เอ็ม วี พี คือคะแนนสูงสุดนะครับนี่ แต่แม่นาคนี้ แม่นาคนางเงือกนะครับใช่แม่นาคนางเงือกนี้ฝ่ายศัตรูนี้พลังสูงครับ ถ้าไม่ตายใส่ผมนี่ดอกเดียวนี่ตายทันทีเลยนะครับโหดมากเลยครับ